กินแหนมฮองท้องกันพี่น้อง แหนมส้ม ส้มเนื้อ เห็นบ่เนี่ย ส้มเนี่ย หิวข้าว กินกับบักพริกลูกโดด เก็บมาเมื่อวานนี่ กินบ่ที่เบิด พาถ้ากินแนวแซ่บอ่ะ บักพริก
ไก่ตลาดเลย
ฮะ
ไปเปรียบไก่ตลาดพุ้นนะ บ่ได้เบอร์ผมเลย โดดแสดงว่าไก่ตัวเขาซื้อมันไปแล้วมั้ง
ป้า บักพริกเผ็ดคัก ปกติบักพริกกะเหรี่ยงบ่เผ็ดเด้ ไปตำแจ่ว
โอ้ย ดูน้ำลายแตกนะ
<laughs> มันจะแซ่บดีมาก
ปลากินยังวะ ปลากินยัง ลูกกินน้ำแน่
มันจะสอนมันเหรอ
ลูกกินมันเร็ว ควรเป็นไงครับ ลุงกินมันแน่ เดี๋ยวมันเผ็ดอะไรนะ เผ็ดหน่อยก็กินได้ปะ ฮะ ลุงกินบ่ได้บ่ มันเผ็ดบ่
บ่เกี่ยวถือ โอ้ย กัดบ่ขาดคืนคัก กรอบครับ แซ่บ หมกพริกน้อยกะว่าหำ ใส่หัว
นึกแบบสิหัวปั๊บ
มันก็สิแซ่บตัวจังใจ แต่คันถามว่าแซ่บบ่น่ะเปียง พอกิน บ่แซ่บจักเทื่อ ตักน้ำให้ค้างกินลูกหลาน อาคารหิวน้ำไหมลูก ตักน้ำให้อาคารลูก
เข้ากัน
เพื่อนเรื่องหอกินด้วย
ว่าไปไต่เบ็ด
น้องอยู่นี่มันห้องอยู่ซ้ายเห็นทางปลามันตรงกลาง มันห้องหน่อยๆนึงไหม
โอ้ย หลานตักน้ำมาให้มาสัว ป้า จักความเถอะวะ
น้ำอยู่ในกระตักน้ำมันมีแต่น้ำไปหน่อย
น้ำมันหน่อยเดียวละ โอ้ย หลานเลยตักบ่ถึงติลูก โอ้ย เห็นปะ ครับครับ